วันนี้มันเป็นวัน มหาวิปโยคของเรา คือว่าแก๊สหมด เนี่ย เราก็ต้องเลยยกอาหารอะไรในครัวออกมาทำข้างนอก นี่มาก่อเตาถ่านอะไร แต่เราก็ไม่ได้รู้สึกรันทดอะไรอะนะ ก็เฉยๆ เพราะว่าเราเตรียมเงินไว้เนี่ยให้พอ สำหรับที่ว่า อยู่จนถึงสิ้นเดือนแล้วเราไม่ได้นึกว่าแก๊สมันจะหมด เราก็เลยแบบว่าก็มาก่อเตาถ่าน แล้วก็มีเตรียมไว้สำหรับ ที่เรา จะกินจนถึงสิ้นเดือนนั่นแหละ นี่ก็ ตีไข่ก่อน แล้วก็เลยทำตีไข่ไว้2ชุด คือแบบว่า ตอนเช้าชุดหนึ่งตีไข่ไว้ แล้วก็ใส่ อร่อยเนี่ย โอ้โห ใส่ หัวไชโป๊สับ หัวไชโป๊สับ อะไรดำๆไปเนี่ย หัวไชโป๊สับ ใส่หัวไชโป๊สับ ใส่ซอสฝาเขียว โกลเด้นเมาน์เทน 5หยด ได้แล้ว ใส่ไว้2ชุด อร่อย ยังมีความสุขกับการ enjoy eating อ่ะ <laughs> แต่เราไม่กินเนื้อสัตว์นะ กินบ้าง เนื้อสัตว์ก็ปลา แต่ว่านานๆกินที เพราะปลาทะเลไม่กิน ปูปลากุ้งหอยทะเลพวกนี้ไม่กินแพ้ แล้วกินแต่ปลาช่อน แล้วปลาช่อนเนี่ยมันเป็นสิ่งที่แพงมากๆเลย แพงกว่าปลาทุกปลาเลยอ่ะ ไม่รู้ทำไม เพราะนานๆจะได้กินที ปลาช่อนแดดเดียวเนี่ยแพ็คหนึ่งก็120แต่เรามีปลาส้ม เมื่อวานเราไปตลาดซื้อปลาส้มมา นี่ก็คือผักคะน้า คะน้าอะไรนะคะน้านอก คะน้าไต้หวัน เราก็จะผัดไว้หมดเลยเพราะไฟนี่ นี่ก็คือถั่ว ต้มจิ้มน้ำพริก น้ำพริกแบบไม่ใส่พริกของเรานี่แหละ <laughs> เดี๋ยวชิมแกงกัน อยู่ไกลแค่ไม้มือจับ แต่เหมือนมีคนมนต์ดำ เอื้อมขอมือกำได้ แต่ว่างมา เขาขาวลอยหรือเปล่า ขอบฟ้า ชิมแกงก่อน ขอบคุณเข้ามาสักลม ถึงกัน แค่ไม้มือจับ กับเหมือนมีคน ดม ส่วนฟ้ามือจับได้แต่ ว่างมา โอ้อร่อยละต้มมะระ ดูค่ะ หมอบอกว่าน้ำมันเนี่ย กินได้คนสูงวัยอ่ะแต่ว่า วันหนึ่งอย่าให้เกิน2ช้อนโต๊ะนี่เราก็ คำนวณดูแล้วไข่เจียวของเรานี่ก็1ช้อนโต๊ะ <laughs> ก็2ชุดก็2ช้อนโต๊ะไม่เกินที่หมอว่าแต่เราก็กินยา นี่อยู่นะ กินยาลดคอเลสเตอรอลอ่ะ <laughs> กินวันละเม็ดก่อนนอน แต่ยาเบาหวานไม่กินเท่านั้นเอง อร่อยอร่อยมีความสุข อยากให้เพื่อนๆมาเที่ยวนะ แบบว่า ใช้ชีวิตแบบบ้านๆแต่ก็แบบก็สะดวกสบายไม่ใช่บ้านๆแล้วลำบากนะห้องน้ำห้องส้วมอะไรน้ำอุ่นอะไรก็สบาย ไปตลาดนัดไปอะไรอย่างเงี้ย ไม่ใช่เป็นการท่องเที่ยวที่แบบว่ามานอนหรูโรงแรม5ดาว ไม่ใช่อย่างนั้นนะถ้ามาสวนของ รังสิมาสวนอิงตะวันโฮมสเตย์เนี่ยนะ มันจะเป็นธรรมชาติมาก ธรรมชาติแล้วมันอยู่แบบสุขสบายอะกลางป่าไม่ใช่ว่าธรรมชาติแล้วลำบากลำบนไม่ลำบาก ออกไปหน่อยนะก็ มอลบิง แหล่งที่แบบว่าคนเขา มาพักรถกัน พอละ นี่คือเสื้อยกทรงเก่า มันใส่ไม่ได้ เราก็เลยเอามาจับหมูกระทะ <laughs> ดีจังเลย เนี่ยเราต้องหมุนกระทะแบบนี้ โอ้โห มันจะเหมือนโรตีมากเลย แล้วมันอร่อยมาก สูตรของเรานี่นะ ถ้าเพื่อนๆมาเนี่ยทำให้กินเลย เห็นพรไอ้เพื่อนเชเวนี่แหละเขาเลี้ยงไก่ แล้วก็ไข่มันลูกใหญ่มากเลยนะ เราก็เห็นแล้วก็มีโครงการว่าจะเลี้ยงบ้าง <laughs> ถามพรว่าค่าอาหารเท่าไหร่เขาบอกว่าโห เดือน500ยังเอาไม่อยู่เลย เลิกล้มความคิดละซื้อกินดีกว่า เหลืองสดใสงาม ดูเอาจานให้แม่หน่อยที่ลูกแม่จะเอาไอ้ ใส่ไข่เจียวของแม่แม่ลืมเตรียมมา แล้ววันนี้แม่จะนั่งกินตรงนี้ด้วยเนี่ย ตรงสนามเนี่ย อ๋อ มันช่างมีความสุขมาก ไม่ได้ซีเรียสอะไร